เออ อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงช่วยดันให้เจ๊ประสบความสำเร็จสักหมื่นแชร์อีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ เออ ไม่เคยได้หมื่นแชร์มานานมากแล้ว แต่เคยได้เยอะสุดก็ประมาณห้าหมื่นแชร์ เออ อ่ะแต่แต่มันนานแล้วเนาะจะไปเอาอย่างเมื่อก่อนก็ไม่ได้ อ่ะนะ ไหนๆก็เข้ามาดูฝาก ฝากแชร์หน่อยนะคะสามห้าหนูซื้อก่อน ออกก่อนหวยออกสองวันธูปที่เราทำการจุดนะทำพิธีนะคะ ขององค์พระพิฆเนศนะคะธูปมหารุ่นมหารวย นะคะ อ่า แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นธรรมดาเจ๊เจ๊คือเจ๊จะมีธูปของตัวเองอยู่แล้วก็คือจะเป็นธูปพ่อแก่ นะคะ หลายๆคนถามเจ๊นับถืออะไรนะคะหนูอยากนับถืออะไร อยากปังเหมือนเจ๊อยากเฮงเหมือนเจ๊นะคะ เอาอันนี้พูดพูดพูดจักขอขอพูดเนาะขอพูดเป็นเป็นความรู้นะคะแล้วก็เป็นความที่ทุกคนอยากรู้นะคะว่าเจ๊นับถืออะไรและบูชาอะไรนะคะสิ่งที่เจ๊นับถือหลักๆเลยแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญในการอ่านแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะเป็นแรงศรัทธาในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือสิ่งแรกเลยที่ที่บูที่ศรัทธาแล้วก็บูชานับถือมาตลอดเลยก็คืออ่าด้านหน้าเลยอ่ะ เป็นองค์พระพิฆเนศนะคะแล้วก็ พ่อแก่ นะคะ หรือว่าพ่อปู่ฤาษีนั่นเองนะคะพ่อแก่ นะคะ อ่า อ่ะเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยนะคะ อุ้ยสวยนะสวยอยู่สวยอยู่ ขอให้แตกสามตัวนะ เลขน้อยมากนะทุกคนเจ๊ให้เลขน้อยมากนะใครว่าเลขเจ๊เยอะไม่เยอะนะคะ เออ ใครว่าอุ้ยเลขเจ๊เยอะไม่เยอะนะ ฉันให้เลขน้อยมากเลยทุกคนอ่ะทุกคนสามตัวที่เจ๊ให้ไปมีอะไรบ้างอ่ะ คอมเมนต์มาหน่อยเผื่ออาจจะไปเห็นที่อื่นมาใบปลอมหรือเปล่า เอออ่ะ สามตัวเจ๊ให้ไปมีกี่หาง อ่ะสามตัวอ่ะที่ทุกคนรู้มานะอ่ะสามตัวที่เจ๊ให้มีอะไรเดี๋ยวเรามาเจาะกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะกันนะ สามตัวที่เจ๊ให้อ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ ไหนลองพูดให้ฟังหน่อย อ่ะลองพิมพ์ขึ้นมาหน่อย มีแค่นี้แหละทุกคน ไม่เยอะนะคะไม่เยอะเลยนะ ไม่เยอะนะคะใครว่าเลขเจ๊เยอะไม่เยอะนะเจ๊ก็ให้เลขของของเจ๊มาเจ๊เจ๊พอจะรู้ตัวว่าเจ๊ให้เยอะหรือไม่เยอะนะคะ เออไม่เยอะนะทุกคน ไม่เยอะนะคะไม่เยอะนะ แค่ตัวเดียวเองค่ะนะคะ แล้วก็มีเลขธูปให้แค่นี้แหละ
ขี้เจ้าเสด็จเต้าเนืองเนืองสุขท้องเหลืองเขียวแก้วดูดังแผ่วแทงทองกองตบ
เฮ้ยเดี๋ยวไลฟ์สดท้ายท้ายไลฟ์สุ่มแจกแหวนดีกว่าไหม
เทวสินตั้งห่วมยิน
ขอสุ่มแจกแหวนหน่อย
ออดอ้อยซ้อยจุติเห็นเป็นสง่าแก่ดวงงามใสโสภาองค์
เออเดี๋ยวขอสุ่มแจกแหวนหน่อย
เจ้า
วันนี้คนดูน่ารักมากเลยอ่ะ
น้อมหาย่อก่อนน้อมวันทาต่อบุญญาองค์ทานสุดเลิศล้ำละเมตตาธรรมอัน
แม่จ๋า เห็นไหมเจให้แค่สามตัวแค่หางเดียวเองแล้วทุกคนก็ แล้วก็เจก็จะจุดธูปให้อีกอันหนึ่งก็คือ เท่ากับว่าสามตัวมีสองหางนะคะไม่ได้เยอะเลยนะ
องค์เทพีสีบาดาล
เออบางคนน่ะบอกอุ้ยเลขเยอะจังเลยเจ๊ก็ไม่รู้ว่าเขาไปเอาที่ไหนกันมาว่ะ เจ๊งงนะ อุ้ยสามตัว ไปเจอมานู่นนี่นั่นบอกฉันก็ยังไม่รู้เลยนะเขาไปเอาที่ไหนกันมา ฉันก็เพิ่งให้ของฉันเลขเดียวเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เออ รัฐบาลฟันให้เม็ดเดียวนะคะสามตัวนั่นก็คือ เก้าสามห้า แต่ตอนนี้เก้าสามห้าดังมากแล้ว นะคะทุกคนค่ะตอนนี้เก้าสามห้าคือดังมาก นะคะ ใครอยากขอพรขออะไรนะคะขอได้เลยนะ เออถ้าถ้าถ้าฉันเยอะคนอื่นฉันก็ไม่รู้แล้วแหละเธอเอ๋ย เออเจ๊ก็ไม่รู้แล้วนะ ตายและใจคอไม่ดีครั้งแรกค่ะอ่าดูครั้งแรกฝากติดตามเพจด้วยนะคะเพจที่กำลังไลฟ์สดตอนนี้มีชื่อเพจว่าเจ้ฟองเบียร์แปดแปดแปดนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกหนูขออนุญาตแนะนำตัวนะคะอ่ะหนูชื่อฟองเบียร์นะคะหลายๆคนเรียกว่าเจฟในนามของเจ้ฟองเบียร์นะคะเป็นคนให้แนวทางนะคะเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว นะคะใครที่ยังไม่เคยติดตามหรือใครที่เพิ่งจะมาติดตามฝากเข้าไปที่เพจแล้วก็กดถูกใจเพจให้ด้วยนะคะ อ่า โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วงวดที่แล้วคนดูเท่าไหร่นะงวดที่แล้วคนดูสองหมื่นสองหมื่นสี่ แม่ทะลุสามหมื่นให้หนูด้วยอ่ะขอแค่สามหมื่นพอ นะคะ แล้วแต่เลยเธอใครใครใครไม่รู้ฉันก็ไม่รู้ว่า เขาไปเอามาจากไหนอ่าฉันบอกโอ้โหสามตัวเจ๊ฟองเบียร์ให้เยอะ หวยหวยให้เยอะไปหมดเลยบอกว่าตายแล้วฉันให้แค่เนี้ยเธอไปเอาจากไหนมา โอ้ หัวใจไม่ดีแล้วว่ะอย่าเป็นเลขนั้นนะ มันเป็นเลขอันอะ ใจไม่ดีแล้วทุกคน ใจไม่ดีแล้วว่า สาธุอมรวยนะคะ อุ๊ยอันไหมอ่ะ ถ้าโผล่ฉันจิ้มเลยนะเธอฉันกลัวอันว่ะ อุ้ย ใครอยากได้ใบเต็มรัฐบาลจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดเข้าไปขอแอดมินกันเอานะ อุ้ยใช่ไหมอ่ะ อุ้ยใช่บนอพี่น้องคะ ตกใจนะตกใจ งวดที่แล้วออกสามตัวล่างเนาะเราไม่ประสบความสำเร็จสองตัวงวดนี้ไม่แน่เนาะโอ้ยชอบด้วยอ่ะ อุ้ยชอบอ่ะชอบมากเลยอ่ะ ฮัลโหลเออยังฮัลโหล อุ้ยชอบอ่ะชอบชอบชอบฮัลโหล สี่สองอันไหมอ่ะหนู ยังใช่ไหม โอเคค่ะ <coughs> คือจุดปุ๊บโทรถามก่อนเลยกลัว <laughs> นะ จุดปุ๊บโทรถามก่อนเลยกลัวแม่กลัว <laughs> อุ้ยตายแล้วแม่จริงๆอันนี้ขอขอขำหน่อยนะ เจ๊ขอขำหน่อยนะ เฮ้ยขอขำหน่อยเหอะไม่ใช่กลัวจริงๆนะ แล้วอุ้ยแล้วแล้วชอบด้วยแล้วชอบเป็นเลขในในที่ชอบด้วยนะคะ โอ้ย เออนี่นี่ธูปยังไม่หมดดอกเลยฉันโทรเช็คแล้วนะ เอ้ยสี่สองเขาเมื่อกี้ฉันโทรถามเลย <laughs> ตายแล้วบาปกรรมเวรกรรมฉันปะเนี่ย ธูปยังไม่หมดดอกอีห่าอีเจ๊ฟองเบียร์โทรเช็คแล้ว อ่าเราเราตัวสุดท้ายเว้ยทำใจ แม่ทำใจไม่ได้ว่ะแม่ เฮ้ยหนู ทำใจไม่ได้ว่ะแป๊บหนึ่ง อ่ะหันมาดูหน้าหนูก่อนเดี๋ยวบอกว่าเห็นแต่ธูปไม่เห็นหน้าอ่ะ อันเหรอเฮ้ยไม่อันนะเมื่อกี้โทรเช็คแล้วไม่อันนะทางที่ไหนกันอ่ะ โอ้ยแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง อ่ะสวัสดีสามหมื่นหนึ่งพันท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อยนะ โอ้ย โอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องเลยเว้ย ตายอ่ะขอคนละหนึ่งอีกหนึ่งแชร์ได้ไหมคะแม่ หนูขออีกคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมอุ๊ยนะฮะ อันนี้เป็นปีที่แล้วนะคนดูห้าหมื่นหกนะ อันนี้หนู ดูความทรงจำกดมาที่ Facebook มันขึ้นความทรงจำขึ้นมาเอาแม่แชร์อีกแม่เอาเร็วๆ หนูตั้งหนูตั้งใจเต็มใจแล้วก็ทำอย่างเต็มที่ให้ทุกคนมากนะคะให้ลูกเพจหนูให้คนติดตามหนูอย่างมาก เพราะฉะนั้นแล้วหนูไม่สามารถรู้ได้นะคะจะเข้าหรือไม่เข้าหนูให้เป็นเพียงแนวทางในการเล่น นะคะถ้าชอบเลขที่หนูให้คุณแม่สามารถตามได้เลยแต่ถ้าไม่ชอบคุณแม่ผ่านได้เลยนะคะ คุณแม่ผ่านได้เลยนะ หนูขอแคปที่สี่หมื่นคน แม่มาแล้วตื่นเต้นมากเลยอ่ะ feel นี้หายไปนานมากนะคะ รวยๆค่ะเจ๊อาใครอยากได้ใบเต็มแบบใบชัดอยากได้เลขธูปเข้าไปรอจิ้มลิงก์ไลน์ที่ ใครแคปแล้วกดเลขสามค่ะ ใคร capture แล้วกดเลขสามนะคะงวดนี้วิ่งรูดที่สองกับสามหนูเชื่อมั่นและก็มั่นใจในสูตรหนูนะ ว่างวดนี้มีสองกับสาม อ่ะ แล้วก็ แคปเลขธูปเลยนะหนูไปแล้วนะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยหนูไม่รู้ว่าตรงใจใครหรือเปล่านะ